จงใช้จ่ายแบบอิบาดุรเราะห์มานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อันนี้เป็นลักษณะที่เราได้กล่าวในตอนท้ายของซูเราะห์อัลฟุรกอนนะบางคนเข้าใจว่าอิบาดุรเราะห์มานผู้ที่ผูกพันกับอัลเราะห์มานหรืออัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาเนี่ยจะผูกพันกับเรื่องการละหมาดเรื่องการอ่านกุรอานเรื่องการถือศีลอดซึ่งเป็นความจริงอิบาดุรเราะห์มานมีบุคลิกตามที่อัลกุรอานได้กล่าวคือผูกพันกับอัลลอฮ์ในด้านการละหมาดด้านคำพูดด้านอัลกุรอานต่างๆแต่ว่าแม้แต่เรื่องการเงินอัลลอฮ์ก็ได้สอนว่าอิบาดุรเราะห์มานเขามีลักษณะเป็นต้นแบบของผู้คนในด้านต่างๆรวมถึงด้านการเงินอัลลอฮ์ได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามะอิบาดุรเราะห์มานคือบรรดาผู้ที่ใช้จ่ายเมื่อเขาใช้จ่ายแล้วเขาจะไม่ฟุ่มเฟือยและเขาจะไม่ตระหนี่แต่เขาจะอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองก็คือไม่ฟุ่มเฟือยคือไม่ใช้เกินกว่าที่มีความจำเป็นนิยามความฟุ่มเฟือยไม่ได้การใช้จ่ายมากนะบางทีการใช้จ่ายมากอาจจะไม่ฟุ่มเฟือยและบางทีการใช้จ่ายน้อยแต่กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อาจจะเป็นการฟุ่มเฟือยนิยามคือการใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่มีความหมายหรือในสิ่งที่มันเกินกว่าฐานะของเราหรือในสิ่งที่ในเวลานั้นยังไม่ถึงยังไม่ควรที่จะจ่ายอย่างบางคนเนี่ยไปสร้างหนี้ไปก่อหนี้ก่อสินในสิ่งที่ตัวเองไปดูฐานะยังไม่ได้ดูฐานะของตัวเองแต่ไปเปรียบเทียบกับเพื่อน และโดยไม่รู้ว่าเงินเนี่ยเราเอาไปใช้ในก้อนไหนบางทีเพื่อนเราก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าคนนี้เขาได้เงินสมมติว่าเขาทำงานมีเงินเป็นแบบรายได้แบบ active income ก็คือรายได้เป็นเงินเดือนแลกเวลาแต่เขาเอาเงินก้อนนี้เอาไปลงทุนหรือเอาไปต่อยอดและได้ผลประกอบการไปแล้วเขาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่สมมติว่าแต่ว่าเราเองเราก็เห็นว่าเพื่อนซื้อใหม่ได้โดยที่ไม่ดูว่าเขาเอาเงินก้อนไหนไปซื้อเงินเก็บหรือเปล่าหรือเงินยืมหรือว่าเงินก้อนไหนเราก็เห็นว่าเขาซื้อได้เขามีรายได้เหมือนกับเราแต่เราไม่รู้ว่าเขานำเงินก้อนที่ไปซื้อเนี่ยมาจากไหนเราก็เลยเข้าใจว่าเอ้ยเขาซื้อได้เราก็ซื้อได้แล้วเราเอาเงินจากไหนเงินเก็บก็ไม่มีอย่าว่าแต่เงินลงทุนหรือผลจากผลประกอบการแต่เอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วก็มั่นใจว่าฉันสามารถจะผ่อนได้ก็เลยไปผ่อนสมมติโทรศัพท์เครื่องใหม่ใช้เวลา10 เดือนสามารถผ่อนได้ก็จริงแต่ว่านิสัยแบบนี้มันส่วนหนึ่งจากความหมายของการฟุ่มเฟือยและเช่นเดียวกันไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็จะไม่ตระหนี่ตระหนี่นิยามไม่ใช่ว่าการไม่ใช้แต่คือการไม่ใช้ในสิ่งที่จำเป็นต้องใช้บางคนเนี่ยทั้งฟุ่มเฟือยและตระหนี่ในเวลาเดียวกันสมมติว่าเอาเงินไปซื้อบุหรี่ไปดื่มเหล้าหรือไปทำอะไรที่มันเป็นผิดบาปหรือฟุ่มเฟือยเกินกว่าที่จำเป็นสมมติว่ามีโทรศัพท์อยู่แล้วนะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ราคาเพิ่มเติมแล้วแทนที่จะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยเอาไปซื้อแพมเพิร์สหรือไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกไม่ได้ทำให้ตระหนี่และฟุ่มเฟือยในเวลาเดียวกันตระหนี่ตรงไหนไม่ยอมใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นคือเอาไปซื้อแพมเพิร์สหรือไปจ่ายค่าเทอมของลูก เป็นหนี้เป็นสินสมมตินะหรือว่าแพมเพิร์สลูกไม่ยอมซื้อแต่เอาเงินไปเปลี่ยนโทรศัพท์ไปทั้งที่โทรศัพท์เดิมยังมีอยู่แล้วเป็นต้นแบบนี้ทั้งฟุ่มเฟือยคือใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นและตระหนี่คือไม่ยอมใช้ในสิ่งที่จำเป็นเห็นไหมฮะซึ่งแบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิเป็นส่วนหนึ่งจากการเป็นพี่น้องของชัยฏอนวะลาตุบัซซิรตะบซีรอในซูเราะห์อิสราและเจ้าจงอย่าเป็นผู้ฟุ่มเฟือยอย่างมากมายอินนันมุบัซซิรินเพราะบรรดาผู้ฟุ่มเฟือยกานูอิควานะชัยฏีนเป็นพี่น้องของชัยฏอนและชัยฏอนเป็นใคร วะกานะชัยฏอนลิร็อบบิฮิกะฟูรอเป็นผู้ที่เนรคุณหมายถึงไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ครอบครองคนที่ฟุ่มเฟือยเข้าใจว่าฉันจะซื้อเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเติมเต็มในชีวิตของฉันแต่จริงๆแล้วการซื้อเพิ่มเติมมันคือการไปเอาครอบครองสิ่งที่ทำให้เรายิ่งไม่เห็นคุณค่าวิธีการที่ถูกต้องก็คือเราต้องเป็นนักขอบคุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีต่างหากคือประตูสู่ความร่ำรวยที่อัลลอฮ์บอกละอินชะกัรตุมลาซีดันนะกุมหากพวกเจ้าขอบคุณข้าจะเพิ่มพูนดังนั้นอัลลอฮ์จึงบอก อิบาดุรเราะห์มานเนี่ยเขาจะไม่ฟุ่มเฟือย วะลัมยักตุรูและไม่ตระหนี่วะกานะบัยนะซาลิกะกอวามะแต่จะอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองก็คือชีวิตแบบทางสายกลางในอิสลาม ชีวิตแบบมีเหตุมีผลและนี่คือความหมายของทางสายกลางในอิสลามที่มันมีอยู่ในทุกเรื่องในคำสอนของอิสลามตั้งแต่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าในนอกจากอัลลอฮ์ปฏิเสธคนที่ศรัทธาต่อพระเจ้าทุกพระเจ้าและปฏิเสธต่อคนที่ไม่ศรัทธาต่อพระเจ้าเลยแต่อยู่ตรงกลางคือไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์คือทางสายกลางในเรื่องพระเจ้าจนกระทั่งถึงเรื่องการเงินและก็ในทุกๆเรื่องล้วนแล้วแต่มีทางสายกลางใครต้องการศึกษาเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมมีหนังสือชื่อว่าสำเร็จทุกด้านด้วยอัลกุรอานเลยนะกุรอานเนี่ยเป็นอินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลตีฮิอักวะชี้นำไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงยิ่งพอพูดถึงเรื่องของพระเจ้าทางสายกลางคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พูดถึงรอซูลมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดอับดุลลอฮิวะรอซูลุเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าและไม่ได้เป็นคนที่จะไปดูถูกเหยียดหยามได้แต่เป็นบ่าวและเป็นรอซูลของพระเจ้าพูดถึงเรื่องการเงินก็คือไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ตระหนี่แต่อยู่ตรงกลางเรื่องเหล่านี้มีในคำสอนของอัลกุรอานรวบรวมมาในหนังสือเล่มนี้นะสำเร็จทุกด้านด้วยอัลกุรอานเล่มเดียวภรรยาผมเป็นคนเขียนและแต่ตอนท้ายของแต่ละบทเนี่ยก็จะมีเรื่องฝึกฝนให้ปฏิบัตินะจะรวมนิสัยต่างๆที่เราสามารถจะนำไปปฏิบัติเนี่ยมีดุอาขอให้เป็นบ่าวที่ขอบคุณและทำอิบาดะห์อย่างงดงามมีตัวบทนะฮะที่เป็นตัวหนังสือไม่มากเนี่ยขอบคุณแล้วจะยิ่งมีเรื่องให้ขอบคุณนำเอาอายะห์กุรอานมาชื่อบทแต่ละบทน่าสนใจมากๆแล้วก็ในตอนท้ายก็จะมีแบบฝึกหัดให้ติ๊กให้ทำว่าเราสามารถจะทำมีดุอาแล้วก็มีเนี่ยทุกเช้าตื่นขึ้นมาให้กล่าวคำแรกที่ออกจากปากและหัวใจคือดุอาตื่นนอนและถ้อยคำแรกของดุอานี้คือถ้อยคำแห่งการขอบคุณที่ยิ่งใหญ่เนี่ยติ๊กเราทำแล้วทำแล้วทำแล้วหรือจะเอาไปถ่ายเอกสารตรงนี้แล้วมาติ๊กในแต่ละวันก็ได้อันนี้หนังสือราคารวมส่ง 1,540 บาทถ้าใครชมคลิปนี้นะส่งฟรีก็คือเหลือ 1,490 บาทและพิเศษสำหรับ10คนแรก จะได้แถมหนังสืออัลกุรอานคำต่อคำฉบับพกพา1เล่มฟรี ถ้าใครสนใจพี่น้อง CF 1490 ได้เลยครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์